ขอเวลานอกกันมาตั้งเยอะแล้ว ได้เวลาขอเวลาในให้กับตัวเองกันบ้างแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อี พี ยี่สิบเก้า นี้วันนี้นะคะ ก็เพิ่งจะจบจากวงจิตตปัญญาศึกษาพาใจกลับบ้านเลยนะคะ เป็นของขวัญที่ปีที่แล้วเนี่ยได้เข้ากิจกรรมเนี้ยยาวนานตลอดทั้งปีเลยนะคะ เป็นกิจกรรมที่ต้องเข้าไปพบปะกัลยาณมิตรนะคะ ที่เป็นสายจิตตปัญญาศึกษาเหมือนกันนะคะ ก็จะมีครูบาอาจารย์อยู่ด้วยนะคะ เข้าไปทำอะไร เข้าไปเจริญสติ เข้าไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เข้าไปรีเฟล็กตัวเอง และทุกๆค่ำคืนนะคะ จะมีคำถามสะท้อนคิดค่ะ ที่เราทุกคนจะต้องแชร์นะคะ สิ่งที่เราทุกคนได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำถามนั้น คืนนี้นะคะ คำถามถามว่า นอกจากการทำภาวนาในห้องที่เราทุกคนต้องเข้ามาเจอกันแล้วเนี่ย ในแต่ละวันเราได้ทำอะไรที่เป็นการอยู่กับตัวเองบ้างหรือเปล่า เป็นคำถามที่แพนตอบง่ายมากๆเลยค่ะ เพราะว่าแพนทำประจำ แพนเป็นคนที่ชอบเขียนไดอารี่มาก ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นเพื่อนในเฟซก็น่าจะรู้ว่าเราจะเขียนไดอารี่ทุกวันนะคะ ก็จะเขียนทั้งในสมุด แล้วก็โพสต์ลง เฟซบุ๊ก แล้วก็มาอัดพอดแคสต์ด้วยนะคะ เรารู้สึกว่าทุกครั้งที่เราได้ทำแบบนี้ มันเหมือนกับเราได้นั่งลงคุยกับตัวเอง วันนี้ใจเราเป็นยังไง ใจเราคิดวนเรื่องที่มันไม่โอเคไหม หรือใจเราดีจังเลย หรือใจเราหงุดหงิด หรือใจเราฟุ้งไปเรื่องอะไร มันเหมือนกับว่าเราได้นะได้เข้าไปอยู่ในตัวเอง แล้วก็ถามตัวเราว่า แพนวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง แพนก็จะตอบว่า วันนี้รู้สึกดีมากเลยนะ productivity ดีมาก ทำงานเสร็จไปเกือบทุกชิ้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องหยุดยาว อาลาหยุดไปสร้างสายสัมพันธ์ในครอบครัวนะคะ เป็นวันหยุดหลังปีใหม่ที่เราจะต้องไปพบปะกับครอบครัวของเราเนาะที่อยู่ห่างไกลกัน ดีใจมากเลยนะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้าเนี่ยเรามีปฏิบัติธรรมนะคะ สามวัน เป็นการตั้งเป้าหมายปีใหม่ที่รู้สึกว่าเป็นของขวัญที่ดีกับตัวเองมากๆเลยค่ะ อ่า ครูบาอาจารย์จะบอกว่าบางคนเนี่ยมักจะคิดว่า ถ้าไม่ได้ทุกข์ จะไปปฏิบัติธรรมทำไม ส่วนใหญ่คือคนที่ทุกข์สิถึงจะเข้าวัด จริงๆแล้วอะค่ะ ไม่จำเป็นเลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเรายังมีความสุข เรายิ่งต้องเข้าวัด เพราะเมื่อไม่อย่างนั้นค่ะ ถ้าวันหนึ่งเราเจอทุกข์หนัก ใจเราจะรับไม่ไหว เพราะใจเราไม่เคยฝึกที่จะรับสิ่งที่เป็นทุกข์เลย และชีวิตมนุษย์ทุกคนค่ะ ต้องเจอทุกข์ ถูกไหมคะ ต้องเจอความพลัดพราก ไม่สมหวัง จากสิ่งต่างๆรอบตัว เหมือนที่ พระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้ารวมธรรมะให้เหลือข้อเดียว ท่านจะบอกว่าให้เราทุกคนอย่ายึดมั่นถือมั่น ไม่มีอะไรเป็นของเราทั้งนั้นในโลกนี้ ลูกไม่ใช่ของเรา ตัวเราเอง ก็ยังไม่ใช่ของเราเลย วันหนึ่งก็ต้องคืนสิ่งที่เรายืมมา ลงสู่ธรรมชาติ ถูกไหมคะ แพนเองยังไม่ได้ตรัสรู้ ยังไม่ได้ โสดาบัน ยังไม่ได้ สามารถดูแลจิตใจตัวเองได้ดีระดับครูบาอาจารย์ แต่แพนจะพยายาม เพราะแพนรู้สึกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาที่แพนได้อยู่กับ กลุ่มจิตตปัญญาศึกษาได้เรียนวิชานี้ตอนปริญญาโทเนี่ย มันทำให้เรากลับมาเป็นคนที่ มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะคะ เดิมเนี่ยเป็นคนที่มีความสุขง่ายอยู่แล้ว แพนเป็นคนสุขนิยม คืออะไรที่มากระทบใจแล้วมันไม่โอเคเนี่ย เป็นคนที่โชคดี คือไม่คิดวนและเป็นคนที่ปล่อยวางได้เร็ว แต่บางครั้งมันก็ยังไม่เพียงพอค่ะ ใจเราอะค่ะ เป็นอะไรที่ฝืนยากที่สุด อยู่ใกล้เราที่สุด อกเราเนาะ อยู่กับตัวเราแท้ๆ แต่เราบังคับไม่ได้เลย บังคับไม่ให้ทุกข์ บังคับไม่ให้คิดมาก บังคับไม่ให้อิจฉา บังคับไม่ให้เสียใจ เราทำยากมากเลยนะคะ แต่ว่า จิตตปัญญาศึกษา ทำให้เราเนี่ยได้เห็นสิ่งนั้นตามความเป็นจริง เช่น โกรธ รู้ว่ากำลังโกรธ แต่ไม่ไปบังคับตัวเองว่าฉันจะไม่โกรธ ความโกรธไม่ดี ฉันจะไม่เกลียด ความเกลียดไม่ดี ไม่ใช่ ปล่อยไปตามธรรมชาติ แต่ อย่าเอาสิ่งนั้นไปลงกับคนอื่น เหมือนเราตั้งกล้องส่องตัวเอง วันนี้โกรธนะ เห็นแล้ว ตุบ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 ในใจเลย บอกตัวเองว่าตอนนี้คุณรู้สึกโกรธ ทำยังไงดีล่ะ นับหนึ่งถึงสิบดีไหม เขียนไดอารี่ดีไหม บันทึกความรู้สึกที่ไม่ดีที่เรากำลังรู้สึกตอนเนี้ย ลงไปในสมุดดีไหม อย่างน้อย ก็อย่าไปโพสต์ทำร้ายใจของคนที่มาอ่าน และสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันแก้ไขกลับคืนมาไม่ได้เนาะ สายน้ำ คำพูด ไปแล้วไปเลยนะคะ มันย้อนกลับมาไม่ได้ เหมือนเราพูดไม่ดีกับใครไว้ ก็เหมือนตอกตะปูใส่เขาไปแล้ว ดึงกลับมาไม่ได้ เพราะฉะนั้นสติจึงสำคัญที่สุด ขอให้ทุกคนมีสติอยู่กับตัวเองเสมอนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ